สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องดาบเสียดฟ้าใน EP ที่ 30-32 ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ นางเอกนอนหมดแรงอยู่ริมหน้าผา แต่ยังฮึดสู้ขึ้นมา วิ่งกลับไปที่กระโจมนอน เอาผ้าไปฉีกทำเชือกให้พระเอกปีนขึ้นมา พระเอกฝึกกระบี่ที่จำได้จากความฝันจนสำเร็จเคล็ดวิชา จึงคำนับขอบคุณโครงกระดูกผู้อาวุโสที่ดลใจให้เขาฝึกจนสำเร็จ นางเอกผู้สู้ชีวิตโยนปลายเชือกลงไปข้างล่าง แล้วผูกเชือกอีกด้านเข้ากับต้นไม้ ทำเสร็จก็สลบไป พระเอกปีนขึ้นมาได้จึงรีบไปดู ฟางอิงขั้นตามมาเจอเชือกที่นางเอกทำไว้ เลยรู้ว่าพระเอกยังไม่ตาย ก็ลงไปที่ก้นหน้าผา ตั้งใจจะไปพบคนตายคนหนึ่ง เห็นโครงกระดูกของฟางเกอหยิน ผู้เป็นทั้งพ่อบุญธรรมของเขา และเป็นเจ้าของเคล็ดวิชากระบี่ทานโลหิต จอมยุทธผู้เลื่องชื่อในอดีต ที่หายสาบสูญจากการโดนกลุ่มโยเฉียวตามฆ่า เพราะไปขัดผลประโยชน์ของเสนาบดีใช่ทรพีฟางอิงคันเป็นคนทำให้เขาตายใต้หน้าผานี้ ด้วยเหตุว่าพ่อบุญธรรมมีลูกชาย กลัวพ่อจะไม่สนใจลูกนอกไส้อย่างเขาอีก และจะไม่มอบเคล็ดวิชากระบี่ทานโลหิตให้ ฟางอิงคันไบโพล่า เดี๋ยวแค้นเดี๋ยวเสียใจ ที่ทำเรื่องอกตัญญูลงไป สุดท้ายได้แต่โขกศีรษะเป็นการขออภัย แต่ยังไงก็ต้องกลับไปฆ่าลูกชายแท้ๆของพ่อให้ได้ พระเอกแบกนางเอกเข้าเมือง ระหว่างทางพายุหิมะตกหนัก จึงต้องหยุดการเดินทางเพื่อรอให้หิมะซาลงก่อน อากาศก็หนาวจนจุดไฟไม่ติด ทั้งสองกอดกันจนหลับท่ามกลางความเหน็บหนาว โชเฟยฝันว่าพระเอกมาบอกลา สั่งเสียว่าให้ดูแลตัวเองดีๆ แต่เท่าไปชวนคุย ชีวิตคนเรานี้สั้นนัก จะทุ่มเทไปกับหลักการที่ไม่ได้ประโยชน์ไปทำไม หากมีโอกาสโดดเด่นเหนือคนอื่น อย่าสนว่ามันจะดีหรือเลว ขอแค่คว้าไว้ เมื่อถึงเวลาปีนขึ้นไปอยู่จุดสูงสุด ไม่ว่าจะพูดอะไร สิ่งนั้นย่อมหมายถึงคุณธรรม ที่ใครๆต้องก้มหัวยอมรับ อย่ารอให้ต้องแก่ตายอยู่ในคุกเหมือนตน จากนั้นก็ชี้ให้ดูผนัง เป็นตำแหน่งเดียวกับที่โฉเฟยกับพระเอกเขียนไว้ ตาเฒ่าบอกว่าไปเก๋าถังเป็นชื่อเดิม แต่ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเสียใหม่ เพื่อท่องยุทธภพ นามว่าไปโฉเฟย แท้จริงแล้วตาเฒ่าไปก็คือภาพความคิดอีกด้านของโฉเฟย ที่อยากจะละทิ้งคุณธรรม แล้วทำตามความต้องการของตนบ้างนั่นเอง ในความฝันพระเอกเห็นโฉเฟยกำลังเดินจากไป เรียกเท่าไหร่ก็ไม่หันกลับมา นั่นก็เป็นเพราะว่าโฉเฟยได้ตัดสินใจหันหลังให้พี่น้องแล้ว นักพรตเทียนอีอาจารย์ของพระเอกกำลังเดินทางไปป้อมไปเหมา เจอลูกศิษย์ก็เข้าช่วยเหลือ นางเอกบอบช้ำจากบาดแผล ซ้ำยังตรากตรำความหนาว อาจารย์ใช้ยาทุกอย่างที่จะรักษาได้จนหมด ขึ้นอยู่กับร่างกายของนางว่าจะฟื้นขึ้นมาได้ไหม อาจารย์บอกพระเอกว่าประมุขซูกำลังเตรียมแผนช่วยโฉเฟยจากคุกกรมยุติธรรมไม่ต้องเป็นห่วงไปนางเอกหายดีเมื่อไหร่จะส่งออกนอกด่านแล้วจะไปรับใต้เท้าหลิวอันซื่อพระเอกรู้สึกคุ้นชื่อเพราะตอนที่หนีกลุ่มโยเฉียวประมุขซูเคยส่งใต้เท้าหลิวออกนอกด่านบัดนี้ที่เขาจะกลับมาเพราะมีหลักฐานที่สามารถเอาผิดเสนาบดีชัยได้ในอดีตฟางเกอหยินรวบรวมชาวยุทธต่อต้านแคว้นเหลียวจนกระทบกับธุรกิจค้าอาวุธของเสนาบดีชัยเสนาบดีชัยจึงมีคำสั่งลับซุ่มโจมตีกองทัพชาวยุทธของฟางเกอหยินมีคนหนีรอดและได้กำคำสั่งลับนั้นไว้ในคำสั่งโยกย้ายกองทัพมีตราประทับของเสนาชัยที่จะใช้เป็นหลักฐานเอาผิดเขาได้นั่นเอง เสนาบดีชัยเสนอโปรโมชั่นโน้มน้าวให้โฉเฟยย้ายค่ายครั้งนี้สำเร็จง่ายดายเพราะโฉเฟยตัดสินใจรับข้อเสนอตั้งนานแล้ว จูเสียเยาเตรียมตัวออกไปช่วยโฉเฟยนางสัญญากับเสี่ยวซวงว่าหลังจากนี้จะไม่ทำงานเสี่ยงอันตรายแบบนี้อีกจากนั้นนางนำเหล่าหัวหน้าหอสุวรรณว่าพิรุณพลัมบุกคุกกรมยุติธรรมเมื่อเข้าไปด้านในก็โดนล้อมกรอบและจับได้ในที่สุดเซอร์ไพรส์ด้วยต้าไปลูกใหม่ที่กลายเป็นคนทรยศฆ่าเพื่อนร่วมสำนักอย่างหัวหน้าหลงกับหัวหน้าม่อจนตายเหลือไว้แค่จูเสี่ยวเยา ประมุขซูได้รับรายงานว่าพวกที่ไปช่วยโฉเฟยถูกฆ่าตายหมดโฉเฟยส่งจดหมายนัดไปพบที่ร้านเหล้าของเหลยเมยแล้วเปิดตัวว่าเป็นคนฆ่าหัวหน้าหอทั้งสองด้วยตนเองเหลือแค่จูเสี่ยวเยาที่ยังไม่ตายเดิมทีประมุขซูคิดว่าเขาคงจะถูกทรมานบวกกับข่าวการตายของพระเอกอาจทำให้ทนไม่ไหวแต่ก็ไม่คิดว่าจะฆ่าพี่น้องร่วมสำนักได้ลงคอแล้วบอกว่าที่ยอมรับโทษแทนน้องสามถือว่าควรค่าแก่ตำแหน่งประมุขโชเฟยตวาดแวดทำไมต้องรอให้ประมุขซูยกให้ต่อไปนี้สิ่งใดที่อยากได้จะต้องได้มาด้วยตัวเองประมุขซูเตือนสติรู้ทั้งรู้ว่าเสนาบดีชัยทำเรื่องเลวร้ายยังยอมไปรับใช้อีกโฉเฟยว่าแท้จริงเราต่างรู้ดีว่าเส้นทางเดินของเรามันต่างกันถ้าไม่มีพระเอกเขากับประมุขซูก็ไม่ได้มาเป็นพี่น้องกันหรอกตอนนี้พระเอกตายแล้วจึงไม่มีเหตุผลให้ต้องอยู่ด้วยกันอีกจากนั้นก็ยกจอกเหล้าขึ้นดื่มเพื่อตัดสัมพันธ์นับจากนี้ไม่ใช่พี่น้องกันอีกต่อไปประมุขซูได้รับจดหมายจากเหลยเมยบอกที่อยู่ของจูเสี่ยวเยาว่าอยู่ที่ร้านน้ำขมตรอกละโมบสองสมุนรักยมที่ตอนนี้มารับใช้โฉเฟยบอกว่าโฉเฟยคนนี้โหดเหี้ยมนักจะฆ่าคนทั้งทีใช้ดาบแทงให้ตายทีเดียวได้ก็ไม่ทำกลับใช้วิธีทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องตกต่ำขนาดนี้ทำงานกับเขาต้องระวังตัวให้ดีคุกเข่าได้ก็คุกอย่าได้เป็นศัตรูด้วยเด็ดขาดที่แท้โฉเฟยทำให้จูเสี่ยวเยาเสียโฉมแล้วจับมาโยนให้ขอทานลงแขกโชคดีที่ประมุขซูมาช่วยไว้ทันฆ่าเหล่าขอทานจนหมดแล้วอุ้มนางกลับไป สองสมุนเดินตามก้นโฉเฟย ปากก็กล่าวขออภัยกับสิ่งที่เคยทำไม่ดีกับเขาในอดีต โฉเฟยว่ายังจำทุกอย่างได้ดี แต่จะไม่ถือสาเอาความ จากนั้นก็สั่งให้ไปหลอมดาบสั้นมาให้ใหม่ เพราะเล่มเก่าเปื้อนเลือดอดีตเพื่อนร่วมสำนักแล้ว พระเอกไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้นางเอกปลอดภัย วันแล้ววันเล่านางก็ยังไม่ฟื้น จนเช้าวันหนึ่งหิมะตกหนัก อาจารย์ให้คนไปบอกว่านางเอกฟื้นแล้ว เขาดีใจจนน้ำตาไหล ขณะกำลังกินข้าว ก็นั่งจีบกันไม่เกรงใจอาจารย์ที่นั่งหัวโด อาจารย์ดีใจในที่สุดลูกศิษย์ก็ขายออก เพราะตั้งแต่เล็กจนโต เอาแต่ยั่วโมโหเด็กผู้หญิง ไม่ก็ทื่อเป็นท่อนไม้ คิดว่าจะไม่มีใครเอาซะแล้ว จากนั้นอาจารย์บอกว่ารอให้นางเอกพักฟื้นสักระยะ จะต้องรีบส่งออกนอกด่าน เพราะยังมีหมายจับพระเอกอยู่ ถ้าอยู่นานอาจจะไม่ปลอดภัย โฉเฟยกลับมาเยี่ยมบ้านอาจารย์ว่อที่เคยพักอาศัยกับพระเอก ด้วยความคิดถึงน้องชาย จึงซื้อเหล้ามาดื่มเพื่อส่งวิญญาณ สารภาพว่าตนได้ทำผิดกับหอสุวรรณวาพิรุณพลัม นำซ้ำยังมาเข้ากับเสนาบดีใช่ ชีวิตที่ได้พบเพื่อนอย่างพระเอกที่เปรียบดั่งไฟนำทาง ทำให้เขาเห็นแสงสว่าง บัดนี้ได้ดับลง สัญญาว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน ไม่ทรยศ บัดนี้เขาได้ทำผิดสัญญานั้นเสียแล้ว พระเอกฝึกกระบี่ที่ได้เคล็ดวิชามาจากใต้หุบเขา อาจารย์เห็นเข้าก็บอกว่าเคล็ดวิชานี้ไม่เคยสอน ไปฝึกมาจากไหน พระเอกจึงเล่าเรื่องเหลือเชื่อที่ประสบมาว่าได้เพลงกระบี่นี้จากในฝันที่ยังเป็นเด็ก อาจารย์ได้ยินเช่นนั้น จึงเล่าเรื่องความตายของพ่อกับแม่พระเอกให้ฟัง ตอนนั้นท่าน13นำคนกวาดล้างชาวยุทธ แม่พาพระเอกหนี ส่วนพ่อโดนกลุ่มหยัวเฉียวตามฆ่า ไม่รู้ชะตาว่าเป็นหรือตาย คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายพ่อลูกก็ได้เจอกัน ที่แท้ฟางเกอหยินเป็นพ่อแท้ๆของพระเอก เมื่อพระเอกรู้ความจริงว่าพ่อต้องตายอย่างโดดเดี่ยว จึงกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเซ่นไหว้ดวงวิญญาณให้พ่อไปสู่สุคติ นางเอกรู้ว่าเขาจะต้องแก้แค้นกลุ่มโหยเฉียว จึงพูดให้กำลังใจให้ทำในสิ่งที่ต้องทำ ตีเฟยจริงว่าแรกเริ่มอยากชวนโฉเฟยกับพระเอกเข้าสำนักหกขุนครึ่ง แต่ตอนนี้ไม่อยากให้โฉเฟยเหยียบที่นี่แม้เพียงครึ่งก้าว แต่โฉเฟยหาได้แคร์ไม่ แล้วเข้าไปหาเหลยฉุน นางรู้แล้วว่าเขากลายเป็นกลุ่มโยเฉียว จึงแสดงความยินดีด้วยเหล้าหนึ่งจอก ชักชวนให้มาร่วมทำให้สำนักหกขุนครึ่งโด่งดังเป็นที่หนึ่งในยุทธภพ แต่อย่าลืมว่ายังไงเสีย สำนักหกขุนครึ่งต้องเป็นของสกุลเหลยตลอดไป โฉเฟยออกปากขอเหลยฉุนกับเสนาบดีใช่ แต่เหลยฉุนปฏิเสธบอกไม่เหมาะสม เพราะเขาทะเยอทะยานเกินไป เพื่อที่จะครองสำนักหกขุนครึ่ง มีเพียงแต่งกับนาง จึงจะได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของอย่างถูกต้องไม่มีคนคัดค้าน ถึงตอนนั้นหอสุวรรณว่าพิรุณพลัมจะเป็นลูกไก่ในกำมือ ทั่วยุทธภพจะตกอยู่ในมือเขา แม้แต่พ่อบุญธรรมก็แตะต้องไม่ได้ แต่เสนาบดีใช่ตอบตกลง แม้นางจะเป็นประมุขแต่เป็นหญิงทำอะไรไม่สะดวก มีโฉเฟยช่วยนับว่าทำให้เขาวางใจได้ อีกอย่างดูแล้วโฉเฟยก็รักนางอย่างจริงใจ ขอให้นางจงพอใจเถิด สองรักยมเห็นด้วยกับที่เหลยฉุนพูดว่าโฉเฟยทะเยอทะยานอำมหิตเกรงว่าจะคุมไม่อยู่ เสนาใช่บอกโฉเฟยไม่มีวันเดินไปถึงจุดที่จะคุมยุทธภพได้ อีกอย่างเขาเป็นคนมีกิเลส ดังนั้นจึงควบคุมได้ง่าย เหลยฉุนพูดกับโฉเฟย รู้ทั้งรู้ว่านางไม่รัก ยังบีบบังคับให้แต่งงานด้วย โฉเฟยไม่สนใจ แม้นางจะเกลียดเขาก็ยินดี แสดงว่านางยังมีเขาอยู่ในหัวใจ เหลยฉุนตอบกลับ ไม่รู้สึกทั้งรักและเกลียด โฉเฟยว่ายังไงแล้ว เขาก็เป็นคนที่จะได้อยู่เคียงข้างนาง ไม่สนใจว่านางอยากจะแต่งหรือไม่ ยังไงก็ต้องเป็นเมียเขาอยู่ดี พระเอกคุยกับอาจารย์ว่าก่อนจะออกนอกด่าน อยากจะทำเรื่องหนึ่งให้สำเร็จก่อน จากนั้นก็นัดนางเอกมาหน้ากองหินศักดิ์สิทธิ์แล้วขอนางแต่งงาน นางเอกตอบตกลง ฝ่ายเหลยฉุนต้องมานั่งกล้ำกลืน กินข้าวอย่างจำใจ กับโฉเฟยว่าที่เจ้าบ่าว นางจุดธูปบอกพ่อแม่ว่าจะแต่งงานแล้ว แต่เป็นการแต่งงานที่ไม่ยินยอมพร้อมใจ ตีเฟยจิงเกลี้ยกล่อมให้หนีไป หากเกิดอะไรจะรับไว้เอง แต่เหลยฉุนกลับคุกเข่าขอร้องให้เขาไปจากสำนักหกกุนครึ่ง หากวันหนึ่งโดนโฉเฟยเหยียดหยาม เกรงว่าจะทนไม่ไหวฆ่าโฉเฟย ถึงตอนนั้นสำนักหกขุนครึ่งก็รักษาไว้ไม่ได้ แม้แต่ชีวิตก็จะไม่รอด นางจะใช้ลมหายใจที่มีอยู่ ปกป้องสำนักหกขุนครึ่ง ปกป้องพี่ชายอย่างเขาเอง วันรุ่งขึ้นสำนักหกขุนครึ่งถูกประดับด้วยผ้าแดงและป้ายมงคล ตีเฟยจิงก้าวเท้าออกจากสำนักขี่ม้าจากไป พบกับเจ้าสำนักย่อยที่เคยไม่ชอบขี้หน้าเขา คุยกันเรื่องที่ให้สืบว่าคนที่ทำร้ายนางเอกกับเหลยฉุนคือฟางอิงขั้น ตีเฟยจิงรู้ว่าตอนนี้ฟางอิงขั้นกำลังนำทหารขึ้นเหนือ จึงขึ้นเหนือตามฟางอิงขั้นไป ที่ป้อมไปเหมาก็มีงานมงคลเช่นกัน นางเอกแต่งตัวสวย เป็นเจ้าสาวที่มีแม่สื่อกำลังหวีผมให้ และอวยพรให้มีความสุขในชีวิตคู่ นางอดคิดถึงพ่อไม่ได้ เทียนอีขอทำหน้าที่พ่อในวันมงคลนี้ จากนั้นก็เล่าเรื่องตลกของพระเอกตอนเด็กๆให้ฟัง เผื่อจะคลายความคิดถึงพ่อได้ สองคู่บ่าวสาวเข้าพิธีแต่งงาน คู่หนึ่งสุขสันต์ ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้น มีแต่เจ้าสาวที่ดูแล้วไม่น่าจะมีความสุขตลอดชีวิต ถึงเวลาส่งตัวเข้าหอ แม่สื่อทำพิธีดื่มเหล้ามงคล กล่าวคำอวยพรมากมาย เลยฉุนว่าเสร็จพิธีแล้วไม่ต้องมากความ โชเฟยมอบแหวนหยกฝีมือตนเองให้นางใส่ แต่นางกลับหยิบหยกอุ่นที่ประมุขซูให้ไว้ขึ้นมาดู โชเฟยโมโหขว้างทิ้งกับพื้นจนแตก ประมุขซูดื่มเหล้าด้วยความเสียใจจนกระอักเลือด จูเสี่ยวยาวมาปลอบใจให้ลืมเสียจะได้ไม่เป็นทุกข์ แล้ว EP ที่ 32 ก็จบลง ติดตามดาบเสียดฟ้า EP ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ